พลเอกประยุทธ์ขึ้นเป็นองคมนตรี สุญญากาศขั้วอำนาจหรือสลายขั้ว ลิขิตฟ้า คนย่อมมิอาจล่วงรู้ นายพูลเดช กรรณิการ์ นักวิชาการอิสระ อดีตที่ปรึกษาการเมือง นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ได้แสดงความเห็นถึงการที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นองคมนตรี ว่าก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอย่างยิ่ง ถือเป็นเกียรติสูงสุดของพลเอกประยุทธ์และครอบครัว ผมเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ทำงานมากมายอันยาวนานของท่าน ทั้งในฐานะทหาร โดยเฉพาะในฐานะนายกรัฐมนตรีถึง แปด ปี พลเอกประยุทธ์จะสามารถใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์การทำงานฐานะองคมนตรีได้เป็นอย่างดี สมกับที่ทรงวางพระราชหฤทัย นายพูลเดชได้แสดงความคิดเห็นต่อไปว่า หากมองในด้านทางการเมือง การที่พลเอกประยุทธ์ไปเป็นองคมนตรีทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องพ้นจากการเมืองไปโดยปริยาย เนื่องจากอำนาจขององคมนตรีไม่สามารถเกี่ยวข้องกับการเมืองได้ ถือว่าพลเอกประยุทธ์ปิดฉากการเป็นนักการเมืองลงอย่างเป็นทางการ การยุติบทบาททางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ส่งผลต่อการเมืองอย่างมาก เนื่องจากที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างยาวนาน ตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยแรก จากการทำปฏิวัติเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองจากการเลือกตั้งตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนกระทั่งสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายหลังจากการเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การที่เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างยาวนานทำให้พลเอกประยุทธ์มีบารมีทางการเมืองสูงกว่านักการเมืองคนใดที่มีขุมกำลังทั้งทางการเมืองรวมถึงประชาชน ที่ชื่นชอบสนับสนุนไปจำนวนไม่น้อย ดังที่ได้เห็นจากการที่แม้จะมีรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินแล้ว ก็ยังมีการสนับสนุนหวังอยากให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ออกมาส่งเสียงระลึกถึงพลเอกประยุทธ์ตลอดมา การยุติบทบาททางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา มองอีกด้านหนึ่งส่งผลต่อการเมืองทำให้เกิดสุญญากาศขั้วอำนาจ เพราะพลเอกประยุทธ์ถูกมองว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากกองทัพและมีกองทัพสนับสนุน และเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีต่อชาติสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อไม่มีพลเอกประยุทธ์ก็ทำให้ขาดผู้นำทางการเมืองในขั้วนี้ และยังมองไม่เห็นว่าใครจะมีคุณสมบัติเหมาะสมในการเป็นผู้นำในขั้วนี้เท่ากับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายพูลเดชวิเคราะห์ นายพูลเดชยังวิเคราะห์ต่อไปว่า แต่หากมองอีกด้านหนึ่งกลับพบว่าการยุติบทบาททางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ส่งผลทำให้เกิดการสลายขั้วโดยอัตโนมัติ ไม่มีขั้วการเมืองสองขั้วอีกต่อไป ไม่มีความขัดแย้งสองขั้วอีกต่อไป ไม่มีใครใช้การเมืองสองขั้วเพื่อผลประโยชน์ตนอีกต่อไป และไม่มีใครนำสถาบันพระมหากษัตริย์เข้าไปขัดแย้งทางการเมืองอีกต่อไป บ้านเมืองจะเดินหน้ากลับเข้าสู่ยุคของความสงบสุข ลิขิตฟ้า คนย่อมมิอาจล่วงรู้ นายพูลเดชกล่าวทิ้งท้าย สืบจากข่าวรายงาน